Krukook Artman เสนอ สวัสดีครับพบกับช่องครูกุ๊กอาร์ตแมนฌาปนสถานเผาศพสัตว์ คลิปวันนี้นะครับครูกุ๊กก็มาช่วงเย็นนะครับในช่วงของเลิกงานนะครับ ครูกุ๊กก็จะมาจัดงานศพให้กับ กิ้งกือ จูเนียร์นะครับนี่ครับกิ้งกือจูเนียร์ กิ้งกือจูเนียร์ตัวนี้เราพบศพที่ โรงเรียนชัยจิตนะครับ มีนักเรียนได้พบศพและนำมาให้ครูกุ๊กได้ จัดงานศพ ให้นะครับ สำหรับในการจัดงานศพในครั้งนี้ จะจัดแบบเผาแบบเมรุลอยนะครับ ซึ่งครูกุ๊กได้ ทำขึ้นนะครับเพื่อทำการฌาปนกิจศพสัตว์นะครับสำหรับใน ช่วงต่อจากนี้นะครับเราก็จะไปชม พิธีการรดน้ำศพกันก่อนนะครับเดี๋ยว พิธีการจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปชม คลิปการรดน้ำศพนะครับก่อนชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องครูกุ๊กอาร์ตแมนด้วยนะครับ สำหรับ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะไปชมการรดน้ำศพกันก่อนนะครับไปชมอุปกรณ์ในการรดน้ำศพกันก่อนนะครับไปเลยครับ
A few moments later.
ตอนนี้เราถึงสถานที่ในการรดน้ำศพ กิ้งกือจูเนียร์แล้วนะครับ เราเตรียมความพร้อมไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราจะไปดูแต่ละอย่างว่า วันนี้ ในการรดน้ำศพกิ้งกือจูเนียร์ จะมีอะไร ใช้ในการรดน้ำศพบ้างนะครับ อย่างที่หนึ่งก็เป็นกระบอกน้ำสำหรับใช้สำหรับรดน้ำศพนะครับอันนี้เราใช้ทุกคลิปนะครับเราใส่น้ำไปที่เรียบร้อย เราก็จะใช้รดน้ำศพในวันนี้นะครับ ไปก็จะเป็นตะเกียบไม้นะครับสำหรับคีบศพนะครับก็จะใช้ทุกคลิปเหมือนกันก็เป็นตะเกียบสำหรับใช้ทานหมูกระทะนะครับ นี่ทานหมดแล้วเราก็นำมาใช้ในการคีบศพได้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นพานสีทองนะครับนี่สำหรับ ใส่ศพนะครับตอนนี้กิ้งกือจูเนียร์ก็ได้เตรียมความพร้อมในการรอรดน้ำศพเป็นที่เรียบร้อย นี่เราใส่ไว้ตรงกลางนะครับ ก็มีพาน ก็ใช้ทุกคลิปเหมือนกันนะครับ ต่อไปก็จะเป็น ฐานไม้นะครับสำหรับตั้งหีบศพนะครับ ก็เป็นฐานที่ซื้อมาจากตลาดนัดนะครับราคาเจ็ดสิบบาท ส่วนพื้นนะครับก็จะเป็นผ้าลายไทยนะครับ ก็ปูไว้เพื่อความสวยงามเพื่อให้มัน มีความเด่นและ มีความ เจิดจรัสนะครับ สุดท้ายก็จะเป็นหีบศพนะครับก็วันนี้เพิ่งทำสดๆร้อนๆ ก็เป็นลายเดิม ฝาโลงเป็นลายลอตเตอรี่ เดี๋ยวเราจะ ทำพิธีการรดน้ำศพ กิ้งกือจูเนียร์ ในลำดับต่อไปนะครับได้เวลาของการรดน้ำศพกิ้งกือจูเนียร์ กันแล้วนะครับ ลำดับต่อไปขอเชิญ Krukook Artman เจ้าของช่องชาปนสถานสัตว์นะครับ รดน้ำศพ เป็น อันดับแรกนะครับ ขอเชิญ Krukook Artman นะครับ ครูกุ๊กขอให้กิ้งกือจูเนียร์ไปสู่ภพภูมิที่ดี สู่สุคติ ไปเกิดใหม่เร็วๆนะครับและขอไว้อาลัย ให้แก่กิ้งกือจูเนียร์ด้วยนะครับ ตอนนี้ครูกุ๊กก็ได้ทำการรดน้ำศพ เพื่อเป็นการ ไว้อาลัย กิ้งกือจูเนียร์เสร็จแล้วนะครับ ลำดับต่อไป ครูกุ๊กก็จะ ให้สัปเหร่อ นำร่างไร้วิญญาณ ของกิ้งกือจูเนียร์ เข้าสู่หีบศพเพื่อเป็นบ้านหลังใหม่ เดี๋ยวไปชมการ เคลื่อนศพ เข้าสู่ โลงของเรานะครับ ไปชมกันเลยครับ ทีนี้ก็ได้เวลานำศพเข้าสู่ หีบศพแล้วนะครับเราก็นำมาเลยนะครับ ก็ นำมาวางไว้ ตรงกลางโลงศพนะครับ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสัปเหร่อก็ นำฝาโลงปิด เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการบรรจุศพรดน้ำศพนะครับ ลำดับต่อไปเดี๋ยวเราจะนำหีบศพนะครับไปตั้งบำเพ็ญกุศล สวดมาติกาสวดพระอภิธรรม ในค่ำคืนนี้นะครับเวลา ยี่สิบนาฬิกานะครับเดี๋ยวไปชม การสวดพระอภิธรรม กันที่บ้านของครูกุ๊กนะครับ
A few moments later.
อ่าตอนนี้นะครับครูกุ๊กก็ได้พามาที่สถานที่ ในการ บำเพ็ญกุศล กิ้งกือจูเนียร์นะครับหรือกิ้งกือตัวเล็กนะครับ ตอนนี้สถานที่ของเราได้จัด เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูแต่ละจุดสิว่าครูกุ๊กมี อุปกรณ์ หรือว่าในพิธี จัด อะไรไว้ตรงไหนบ้างนะครับใน การบำเพ็ญกุศลในวันนี้นะครับเดี๋ยวไปชม แต่ละจุดกันก่อนเลยนะครับ จุดที่หนึ่งนะครับก็จะพามาชม บริเวณพิธีสงฆ์กันนะครับ ก็จะมีโต๊ะหมู่นะครับ มีตู้พระธรรมนะครับ มีอาสนะ มีพระคุณเจ้าสี่รูป ตอนนี้พระคุณเจ้าก็ยังไม่ มายังไม่ถึงนะครับ มีพระทายกนะครับ เตรียม นำพิธีในวันนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นส่วนของ พิธีสงฆ์นะครับสำหรับการสวดมาติกา ต่อไปก็จะเป็น ในส่วนของพื้นที่ในการ ตั้งศพนะครับ บริเวณด้านหน้าก็จะมี ธูปเทียนนะครับ ธูปหนึ่งดอกเทียนสองเล่มนะครับ ตรงด้านล่างด้านหน้าของหีบศพก็จะเป็นพานแล้วก็มีผ้าทอด ไปยัง หีบศพนะครับ ด้านหน้าก็จะมีดอกไม้ ประดับ เพื่อความสวยงามของงานนะครับ มีฐานสีทอง ทำด้วยกล้องนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นฐาน ฐานไม้ที่เราตั้ง นะในการรดน้ำศพแล้วก็นำมาตั้ง หีบศพด้วยนะครับ ต่อไปก็จะเป็น หีบศพนะครับ ก็เป็น ทำจากลังกระดาษนะครับ ข้างในเราก็บรรจุศพเรียบร้อยแล้ว ข้างบนเราก็จะมีดอกไม้ตั้ง เพื่อความสวยงามของตัวหีบศพนะครับ ด้านข้างครับก็จะมีพวงหรีดนะครับ ก็คือพวงหรีดที่เกี่ยวกับความตายนะครับ ก็คือไปไม่กลับและหลับไม่ตื่น ทางด้านขวาก็มี ฟื้นไม่มี และคำสุดท้ายก็คือหนีไม่พ้นนะครับ เป็นคำที่เราจะต้อง พบกันทุกคนนะครับ ก็คือ การเกิดแก่เจ็บตายนะครับ คือหนีความตายไปไม่พ้นนะครับ บริเวณด้านข้างของหีบศพนะครับ เราก็จะ ติดตั้งดอกไม้นะครับ อยู่สองข้างก็คือข้างซ้าย และด้านขวานะครับ นี่ครูกุ๊กได้ทำขึ้นใหม่ ก็สวยงามมากขึ้นนะครับ ก็ใช้ เป็นดอกไม้ปลอมนะครับ บริเวณด้านหลังของ ที่ตั้งศพแล้วก็จะมีพวงหรีดผ้านะครับ อันนี้ก็คือ ของครูกุ๊กอาร์ตแบนนะครับนำมาไว้อะไรด้วย หนึ่งหนึ่งอันนะครับ ฝั่งด้านขวาก็เป็นพวงหรีดผ้านะครับ ก็เป็นของน้องตี โรงเรียนใช้จิตนะครับ ที่นำศพ มาให้ครูกุ๊กจัดในวันนี้นะครับ ฉากหลังของเราก็เป็นผ้าสีเขียว มีผ้าระบาย ติดตั้งนะเย็บโดยคุณแม่ครูกุ๊กนะครับ ข้างหลังติดด้วยเข็มหมุด
ว้าว
นี้เราก็ทำให้เหมือนกับงานศพของคนนะครับ แต่นี่คือเป็นงานศพ ของสัตว์ตัวเล็กๆนะครับ ก็เป็นการ ส่งดวงวิญญาณไปสู่ภพภูมิที่ดี ไปสู่สุคตินะครับ ที่เราก็จัดงานศพให้อย่าง เหมือนกับงานศพคนนะครับ อ่าและที่ขาดไม่ได้นะครับ ก็คือ ผู้ที่มาร่วมงานสวดพระอภิธรรมก็คือแขกผู้มีเกียรตินะครับ อันนี้ครูกุ๊กก็ได้ นำเก้าอี้นะครับ อันนี้เป็นเก้าอี้ที่เพิ่งเจอวันนี้นะครับ เก็บมาก็มีความสวยงาม เหมือนกับเก้าอี้จริงๆนะครับ แล้วก็ นำมาใช้ในการ ประกอบในวิธีการสวดพระอภิธรรมนะครับ บริเวณด้านหลังครับ ก็มี อีกสามคนนะครับ เป็นครอบครัว ก็ทำให้เหมือนจริงมากยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เรารอพระคุณเจ้านะครับ มาถึงบริเวณงานนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเริ่ม พิธีการ สวดพระอภิธรรมนะครับ เดี๋ยวเรารอพระคุณเจ้าสักครู่หนึ่งนะครับ ในขณะนี้พระคุณเจ้าได้มาถึง บริเวณ จุดบำเพ็ญกุศล กิ้งกือจูเนียร์แล้วนะครับ ลำดับต่อไปเดี๋ยวเราจะ จุดธูปเทียนเคารพศพก่อนนะครับ เดี๋ยวเชิญ ประธานในพิธีจุดธูปเทียนเคารพศพก่อนนะครับ ลำดับต่อไปนะครับ ขอเชิญประธานในพิธีนะครับ คือ Krukook Artman จุดเทียนธูปเคารพศพก่อนนะครับ ขอเรียนเชิญ จุดธูปเทียนได้เลยนะครับ เราก็จะจุดเทียนก่อนนะครับ ด้านที่สองนะครับ และจุดธูปนะครับหนึ่งดอก อันนี้ประธานในพิธีนะครับ Krukook Artman ได้จุดเทียนธูปเคารพศพ ที่เรียบร้อย ลำดับต่อไป เราก็จะเริ่มพิธีการ สวดมาติกา หรือสวดพระอภิธรรม ให้กับ กิ้งกือจูเนียร์นะครับ เป็นกิ้งกือตัวเล็ก ขอเชิญมรรคทายก อาราธนาศีล และเริ่มการสวดพระอภิธรรม ศพกิ้งกือจูเนียร์ กันต่อเลยนะครับ
A few moments later.
อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะจะสีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสารเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสารเนนะสห
กุศล ธัมมัง
อกุศลธรรมาอัพยากตาธรรมาสุขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมาทุกขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมาอทุกขมสุขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมาวิปากาธรรมาวิปากธรรมธรรมาเนววิปากนวิปากธรรมธรรมาอุปาทินุปาทานิยาธรรมาอนุปาทินุปาทานิยาธรรมาอนุปาทินานุปาทานิยาธรรมาสังกิเลสสังกิเลสิกาธรรมาอสังกิเลสสังกิเลสิกาธรรมาอสังกิเลสสังกิเลสิกาธรรมาสวิตากสวิจาราธรรมาอวิตากวิจารมาตาธรรมาอวิตากาวิจาราธรรมาปิติสหคตาธรรมาสุขสหคตาธรรมาอุเป
A few moments later.
เสร็จสิ้นพิธีการสวด พระอภิธรรมสวดมาติกาเรียบร้อยแล้วนะครับ ลำดับต่อไป ขอกราบเรียนเชิญประธานในพิธีและแขกผู้มีเกียรตินะครับถวายจตุปัจจัย แด่พระคุณเจ้านะครับ ขอกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ ขอขอบคุณนะครับ แขกผู้มีเกียรติและประธานในพิธีนะครับ ที่ถวายจตุปัจจัย แด่พระคุณเจ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อต่อไปนะครับ ขอเรียนเชิญ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ รับประทาน ของว่างนะครับ ก่อนที่จะเดินทางกลับบ้านนะครับ วันนี้ ทางเจ้าภาพมี กระเพาะปลานะครับ มีเป๊ปซี่นะครับ เลี้ยงให้กับแขกผู้มีเกียรติ ที่มาร่วมงาน สวดมาติกา สวดพระอภิธรรมในคืนนี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Krukook Artman ฌาปนสถานเผาศพสัตว์ด้วยนะครับ สำหรับในคลิปหน้านะครับ ในวันพรุ่งนี้ จะเป็นการ เคลื่อนศพ ไป ประชุมเพลิง แบบเมรุลอยนะครับ ภาคกลาง อย่าลืมติดตามชมด้วยนะครับ สำหรับคืนนี้ก็ขอตัว ลาไปก่อนนะครับ และพบกันใหม่ในการประชุมเพลิง กิ้งกือจูเนียร์นะครับ สำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
A few moments later.
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Krukook Artman ด้วยนะครับ